ได้ใบแมงลักมาใหม่ เอามาปลูกลงกระถางเลยดีไหมทุกคน Let's go ลงกระถางนี้ เรียบร้อยไม่เห็นจะยาก ทุกคนทำได้ ใช่ไหมอากิ
ใช่
หินดำเอาไว้เพาะต้นต่อไป เดี๋ยวเราหาดินมากลบนะทุกคน แล้วเราก็รดน้ำต้นไม้ให้เขาด้วย เพราะว่าที่มากับเขาเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นแกลบ มันไม่ใช่ดินนะ เธอเห็นไหมมันมีแต่แกลบเนี่ย
ใช
เราต้องเอาดินใส่ด้วยไม่งั้นน้องจะตุย
่
นี่เราก็ดินที่เราเตรียมไว้นี่เนี่ยเอามาใส่ โบ๊ะลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยากไหมอากี้
ยากมากเลย
ยากหรอ
สำหรับฉัน
สำหรับเธอคิดว่ายากใช่ไหม ถ้าเธอรักน้องเธอก็ต้องทำแบบนี้ ถ้าเธอจะปลูกแต่แกบไม่ได้นะ ถ้าปลูกแต่แกบน้องตุยแน่นอน
โอเค
วันนี้พี่ฟูจิไม่ได้เอาถุงมือลงมาด้วยเพราะกำลังจะออกไปข้างนอกนะ ก็ใช้มือควัดๆแล้วล้างมือให้สะอาด เราก็ต้องรู้ด้วยนะว่าดินที่เราจะควัดแต่มันมีเศษแก้วเศษอะไรหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวแก้วบาดมือนะ รู้ป่ะอากิ
ครับ
นี่กระถางพวกนี้เราก็เอาไว้ใส่ดินในครั้งต่อไป วันนี้อากิปลูกไปกี่ต้นแล้ว
สามสิบล้าน
สามสิบล้านต้นเลยเหรอ เยอะขนาดนั้นเลยเชียว
ในจินตนาการ
ปลูกในจินตนาการแล้วเมื่อไหร่โลกร้อนจะหายไปอ่ะ
ในโลกร้อน
อืม
โลกร้อนในจินตนาการผมหายไปแล้ว
แล้วแต่โลกเย็นใช่ไหม
ใช่
โอ้โห มีโฟมด้วย โฟมดียังไงรู้ไหม
ทำให้เย็น
ใช่ ให้ความชุ่มชื่นเนี่ยเศษผ้านี่ก็ให้ความชุ่มชื่นกับต้นไม้ไม่ต้องเอาไปทิ้ง เสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือให้สะอาด เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดแล้วพบกับฟูจิฟูจิในช่วงต่อไป ทางช่อง Queen of Heart Channel เย่เย่เย่